ปะเขียว
อะไร
วันนี้ทำอะไร
อ๋อ วันนี้จะตัดแยกหน่อ blackcoral
ตัดแยกหน่อแบคคอรอน
มาดูจะพามาตัดแยกหน่อ blackcoral blackcoral ง่ายๆ ไม่ยากสำหรับมือใหม่ที่เลี้ยง colocasia นะครับ มาถ่ายใกล้ๆ นี่ ตัวนี้พร้อมตัดได้แล้ว
แล้วจะรู้ได้ไงว่าพร้อมหน่อมันจะ
อ๋อ
ตัดได้แล้ว
ปกติก็อายุประมาณสัก2 อาทิตย์ ถ้านั่นเราก็ดูจากต้นของลูกตัวนี้ประมาณสัก1 ถึง 2 ใบ ประมาณ2 ใบตัดได้แล้ว อย่างนี้คือตัดได้แล้ว
หนึ่งหรือสองใบเนาะ
สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คืออะไรในนี้
อันนี้
ก็คือน้ำยาเร่งรากกับน้ำยากันเชื้อราเตรียม
คือ กันเชื้อราผสม
ยาผสมในน้ำ
ในน้ำ
ใช่
ครึ่งถัง
ใช่ วันนี้จะลองตัดให้ดูตัวนี้นะ หน่อนี้นะ
หน่อ
โอเคเราก็ใช้ใบมีดโกน อันนี้เราต้องใช้เป็น ใบใหม่ เพราะอะไร
ใหม่
ถ้าใช้ใบเก่าอาจจะ มีสนิมมีเชื้อติดเชื้อมาถักใกล้ๆนี้
ๆมีเชื้อ
อันนี้ เราก็ต้องดูเพราะรากมันเยอะ เพราะว่า blackcoral จะไม่ยาก เพราะว่า ลูกเขาหน่อเขาจะไม่ชิดโคนมาก อันนี้เราก็โอเคเราก็เฉือน
อันนี้คือที่สวนเนี่ยเลี้ยงในน้ำ
เลี้ยงในน้ำ
มันก็จะง่าย
แฉะๆหน่อย
จะง่ายในการตัด
ใช่ดินมันจะไม่แน่น คือถ้าบางคนถ้าบางส่วนที่เขาเลี้ยงแบบดินแบบแห้ง ก่อนที่จะ แยกหน่อ ต้องเอาสายยางต้องเอา น้ำมาฉีดก่อน เพื่อที่จะให้แบบว่าดินมันแบบ นิ่มๆใช่ไหมแต่ของเรานี่คือไม่ต้องเพราะว่าเราเลี้ยงแบบน้ำโอเคมาตัดใกล้ๆได้เลย
โอเค
ตอนนี้คือเราก็นี่ อันนี้พร้อมตัดได้แล้วนะครับ ก็ใช้ใบมีดนี่แหละเฉือนลงไปเลย ให้ชิด โคนต้นเลยเพราะว่ามีดนี่คมมาก ไม่ยากนี่เสร็จละ เดี๋ยวเราก็ใช้มือ
มือค่อยๆแซะ
พยุงพยุงขึ้นมา
เพื่อให้รากติด
เพื่อให้รากติด โอ้โห เห็นไหมครับ อันนี้คือ รากแบบ ราก เยอะมาก
รากติดมันก็ชำง่ายปลูกติด
ใช่คือรากเขาเยอะรากเยอะมากนี่ก็โอกาสที่จะชำแล้วก็รอดติดง่าย เสร็จแล้วเราก็เอา ตัว ต้นลูกหน่อเนี้ยมา
น้ำยาเร่งราก
แช่น้ำยาเร่งราก
กับน้ำยากัน
ใช้น้ำยากันรา
รา
แช่นานไหมแช่ประมาณสัก10-15 นาทีก็ได้ไม่ต้องนานมาก พอแช่น้ำยาเร่งรากเสร็จเราก็ไปลงกระถางเตรียมชำ ได้เลยครับ
อ๋อตัดแยกมาแล้วอันนี้มีตัดแช่น้ำยา
ใช่ตัดแย กหน่อเสร็จแช่น้ำยาเร่งรากเสร็จ้แล้ว
เร่งรากแล ว
ขั้นตอนต่อไปคือเราต้องมาชำลง
นะ ชำลงกระถางขั้นตอนยังไงบ้าง
กระถาง ขั้นตอนไม่ยากนะครับสำหรับมือใหม่ เราลองกระถางด้วยไอ้นี้
อะไรเอ่ยมะพร้าวสับ
มะพร้าวสับ มะพร้าวสับลอง รองกระถาง
อืม
รองก้นกระถางนิดหน่อยแล้วก็ดินที่เราเตรียมไว้ที่ผสมไปแล้วก็คือดินใบก้ามปู
อืม
มะพร้าวสับแล้วก็เพอร์ไลท์
อืม
คืออัตราส่วนก็คือที่เคยสอนไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้เนาะเราก็ใส่ไป
อืมเพอร์ไลท์มีไม่มีก็ใช้ได้เหมือนกัน
ใช่ไม่มีเพอร์ไลท์ก็ใช้ได้
อืม
แล้วก็ใส่ไป ไม่ยาก
ใส่ไปเยอะไหมเนี่ย
ก็ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ ประมาณนี้
อืม
เกือบเต็มเกือบเต็ม
เต็มแล้วก็
เสร็จแล้ว ในการชำอีกอย่างหนึ่งวัสดุปลูกที่เราต้องมีคือตัวนี้ที่จะต้องใช้ในการชำในการอนุบาลต้นหน่อก็คือตัวนี้ก็คือเป็น
คืออะไร
พีทมอส
พีทมอส อืม
พีทมอสใส่ลงไป
คือซากใบไม้อืม
ใช่ พีทมอสก็คือเป็นซากใบไม้เป็นวัสดุปลูกจาก
ซื้อปลูกอย่าง
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
เป็นอินทรีย์จากธรรมชาตินะครับตัวนี้จะทำให้เร่งการเจริญเติบโตของต้นกล้าของต้นอ่อนที่เราเพาะทำให้มันโตเร็วฟื้นตัวเร็ว
อืม อืม อืมอืมแต่ถ้าไม่มีก็ใช้ได้ใช้เป็นกับมะพร้าวสับ
ถ้าไม่มีมะพร้าวสับกับดินที่เรามีแค่นั้นก็พอแต่ถ้ามีตัวพีทมอสนี่คือมันก็จะทำให้แบบว่าตัว
กับดินที่เรามีโอเค
หน่อตัว ต้นลูกของเรามันแบบว่า โตเร็วติดเร็วเสร็จแล้วเราก็เอา
อืม ที่แช่ไว้
ตัว ที่เราแช่ไว้ก็คือมา
10-20 นาทีเนี่ยลงมา
ใช่มา ลงกระถาง
ลงกระถาง
ลงกระถาง ลงกระถางแล้วก็เราเอาดิ
เอาดินกลบ
นกลบ
อืม
โปะหน้าอีกหน่อยหนึ่ง
อืม
ว่ามือใหม่ยากไหมไม่ยากครับง่ายมากก็คือตัว colocasia ก็คือวิธีการอนุบาลเวลา วิธีการชำหน่อก็จะไม่แตกต่างกันครับก็คือจะประมาณนี้ นี่คือ เสร็จแล้ว
แล้วต่อไป
อันนี้คือเราชำลงกระถางเสร็จแล้วเราก็ มาให้รดน้ำหน่อยหนึ่ง
น้ำให้มันชื้นๆอันนี้คือใช้ได้เลยเราปลูกได้เลยเหรอหรือว่า
รดน้ำให้มันชื้นๆ
จะต้องทำไงต่อ
จริงๆก็คือแค่นี้ วิธีการต่อไปคือเราก็มาแช่ไว้ใน แช่น้ำหล่อน้ำไว้แล้วก็วางไว้ในร่มสัก
อ๋อหล่อน้ำ อืม
1-2 อาทิตย์
อืม
พอให้แบบว่ารากเขาแข็งแรงก่อนให้ฟื้นตัวแล้วก็ค่อยจับออกแดด
อืม
แต่มีอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ต้นอ่อนต้นหน่อของเราเนี่ยคือมันฟื้นตัวเร็วติดได้เร็วโตเร็วก็คือวิธีการ อบใน วิธีการอบถ้าสำหรับมือใหม่ที่เลี้ยง colocasia ถ้ายังไม่มีโรงอบถ้าไม่มีตู้อบก็คืออบง่ายคือโดยใช้ อบในถุงแบบนี้
ถุงพลาสติกอืมถุงใส
อบในถุงพลาสติกนี่คือง่ายสุด
อืม
ไม่ยากก็คือหาถุงพลาสติกใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็เอาตัวกระถางตัวนี้ใส่เข้าไปแบบนี้เลย
อืม อืมแช่รดน้ำแล้ว
รดน้ำแล้ว
ไม่ต้องรดอีกใส่ให้ชุ่มแค่นั้น
ชุ่มๆหน่อย ใช่ อาจจะมี
มีเสา
เสา
กัน
ใช่
ใบมัน
ใช่ใช่เอาเสา
ไม่ให้มันติดเนาะ อืม
มีเสาหน่อยนึงมาติดกับ ตัวนี้หน่อย
จะได้ไม่ติดถุง
ใช่
อบเพื่อ
อบเพื่อที่จะลดการ
คายน้ำ
คายน้ำ
อืม
คือพอรากเขาโดนตัดปุ๊บมันจะทำให้การคายน้ำปุ๊บจะทำให้ใบเหี่ยวได้แต่วิธีการอบเนี่ยจะทำให้การลดการคายน้ำทำให้แบบว่า
อืม
ตัวต้นอ่อนของเรามันไม่เหี่ยว
อืมรากไม่กระเทือนแล้วก็
ก็คืออบ ใช่
ควบคุมอุณหภูมิ
ควบคุมอุณหภูมิ
ส่วนหนึ่งด้วยเนาะ
ใช่
ได้เหมือนกับ
พอเราถุงมัดพอเราเอาใส่ถุงปุ๊บเราก็ มัดถุงให้ สนิทเลย
อืม
มีอีกเส้นหนึ่ง มัดอีกสักเส้นหนึ่ง ต้องปิดให้สนิทไม่ให้อากาศมันเข้า แล้วก็พอเอาไว้ในถุงแบบนี้อบเสร็จก็วางไว้ใน ที่ร่มประมาณสัก
อืม
4-5 วันหรือประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็เอา ออกจากถุงแล้วก็ออกจากถุงแล้วก็เอามา แช่น้ำหล่อน้ำให้เหมือนเดิมแล้วก็วางไว้ในร่ม
อืม
อนุบาลสักอีกต่อสักอีกอาทิตย์หนึ่งก่อนให้ รากเข้าแข็งแรง ก็คือง่ายๆครับวิธีการตัดแยกหน่อ วิธีการตัดแยกหน่อ colocasia ไม่ว่าจะเป็น blackcoral หรือว่า colocasia ตัวอื่นก็คือไม่ยากนะครับ สำหรับมือใหม่ ที่ชอบ คลิปก็ขอให้กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับ